สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชฟก็มีเมนูพิเศษค่ะ เอาใจคนรักเนื้อโดยเฉพาะนะคะ และเมนูนั้นก็คือเสือร้องไห้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะ อย่างแรกคือเนื้อสันนอกค่ะ เป็นเนื้อโคขุนนะคะ แล้วก็ผักไว้สำหรับตกแต่งจานนะคะ มีถั่วฝักยาว ผักกาดหอม แตงกวานะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เครื่องปรุงค่ะ พริกป่น น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ ซอสถั่วเหลือง และน้ำตาลทรายค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะต้องมาหมักเนื้อวัวนะคะ เราก็จะต้องใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไปบนเนื้อแบบนี้นะคะ เราอยากได้เนื้อวัวนะคะ ที่มีเครื่องปรุงซึมซาบเข้าไปในเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องจิ้มแบบนี้ ทำทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกันเลย อย่างแรกนะคะ เราใส่น้ำมันหอยค่ะ พริกป่นค่ะ เสือร้องไห้ค่อนข้างจะรสจัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่พริกเยอะนิดนึง น้ำตาลทรายค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อให้สีสันน่ารับประทาน เสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงทั้งหมดให้ทั่วเนื้อนะคะ ต้องกลับอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ เราจะหมักเนื้อแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีเวลานะคะ ก็สามารถหมักข้ามคืนไว้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าก็จะเข้าเนื้อดียิ่งขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอีก1ชั่วโมงนะคะ เราจะมาทำการย่างกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการย่างเนื้อกันนะคะ ขั้นแรกนะ คุณผู้ชมจะต้องเปิดเตาให้แรงนะคะ แล้วก็ใช้กระทะสำหรับการย่างนะคะ ซึ่งจะมีริ้วๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อลงไปย่างเลย ถ้าคุณผู้ชมมีเตาถ่านนะคะ ก็สามารถย่างบนเตาถ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ปิดฝานะคะ เราจะหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเนื้อจะได้ไม่ไหม้ซะก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เนื้ออีกด้านก็สุกแล้วนะคะ เราก็จะกลับ แบบนี้ สังเกตดูนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีกระทะริ้วนะคะ เวลาย่างออกมาก็จะมีสีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะดูสวยด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เนื้อก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นกันเลยนะคะ หลังจากเราย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ จะมาทำการหั่นกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็หั่นเนื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ผักกาดหอมนะคะ แตงกวาค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ เสร็จแล้วตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ แล้วเราก็จะ คีบเนื้อตักใส่จานเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเสือร้องไห้นะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ สูตรน้ำจิ้มแจ่วนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปคลิกดูได้นะคะที่ www.foodtravel.tv นะคะ ก็จะจัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ